ผจญภัย ผจญภัยใน map King Legacy 100 ชั่วโมง จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เฮ้ย นั่นนายเหรอเบคอน ทำไมหน้าตานายเป็นอย่างนั้นน่ะ นี่นายกลายเป็นตุ๊ดแล้วเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่ใครอะ คนขายดาบ คาตานะ 5,000 เหรียญ ไม่มีเงินเฟ้ย คนนี้ก็อีกคน นี่มันเกาะแรกจริงหรือเปล่าที่แม่งมีแต่ของแพงๆ ก็ไม่มีเงินนะก็เลยจะไปปรึกษากับเจ๊แกแต่เจ๊แกบอกว่าถ้าอยากได้เงินก็ต้องไปกำจัดทหารเรือ6 คน ก็เบคอนร้อนเงินนะก็ต้องรีบจัดการทหารเรือให้สิ้นซาก แต่ที่นี่ดีมากเลย มีคนมาช่วยฟาร์มด้วย พอฟาร์ม quest แรกเสร็จก็ได้เงินมานิดหน่อย นึกขึ้นได้ว่า map นี้มันมีโค้ดให้ใส่อยู่นี่หว่า ก็เลยออกไปใส่โค้ด ใส่โค้ดจนมืดก็มีเงินเข้ามาในตัวตั้ง 850,000 กับมณีอีก 4 เม็ด ว้าว นี่มันโคตรเยอะเลย ก็คนมีตังค์อาจจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ เบคอนเลยซื้อดาบคาตานะมา1 เล่มในราคา 5,000 แต่ดูเหมือนว่าแม่งจะโคตรคุ้มเกินราคาเลย ฟันทีเดียวตายเลยอ่ะ ฟาร์มอยู่สักพักก็เพิ่งสังเกตเห็น หน้าเจ๊แกนี่โคตรเหมือนชิโนบุในดาบพิฆาตอสูรเลย นี่มันบ้าอะไรกันฟะ อยู่ๆก็มีคนตีกันข้างๆผม งั้นเบคอนจะเป็นกรรมการให้ละกัน โอ้โหพระเปิดก่อนนะครับผลแก๊สใส่ตามที่หลัง แต่ดูเหมือนว่าพระจะสู้ไม่ได้เลยสักนิดอะนะ ผลแก๊สนี่แม่งโคตรโหด จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ พระเสียเปรียบมากๆ โอ้ย พระตายในที่สุด นี่มันบ้าอะไรกันฟ้าไดโนเสาร์เหี้ยอะไรตัวสีชมพูเนี่ย โอ้โห ฟาร์มอยู่สักพักก็มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น ไอ้หมอนี่มันแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์อีกแล้ว เกาะนี่มันมีไดโนเสาร์กี่ตัววะเนี่ย โอ้โห คอมันโคตรยาว แหงนมองไม่เห็นเลย แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่แกมาช่วยเราฟาร์ม มันก็ทำให้เราสะดวกสบายในการฟาร์มมากขึ้น ตูม โอ้โห ปล่อย beam แสงเลเซอร์ด้วย ดูดูดู โคตรน่ารักเลยไดโนเสาร์อะไรฟะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอหมอนี่มันถือผลเงาอยู่ในมือเป็นผลที่ฟาร์มโคตรดี โคตรอยากได้ เอ้า เขาโยนให้ผมง่ายๆเลย ไม่รอช้ารีบกินเลย ขอลอง skill หน่อย สโมกกี้ โอ้ ดูเหมือนว่า skill แรกจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอะนะผลเงาอะ ไม่มี damage เลย แต่มันก็ยังดีที่ล็อกศัตรูได้ในชั่วขณะหนึ่ง แค่แป๊บเดียวเอง มันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีอ่ะ พอฆ่าสโมกกี้ตายก็เจอไดโนเสาร์เรืองแสงนี่เฮ้ย นี่มันไดโนเสาร์หลอดลีออสวะเนี่ยมึงกินหลอดไฟเข้าไปปะวะ พักเรื่องวุ่นวุ่นแล้วก็ไปออกตามล่าแชงคูดเพราะแชงคูดมันเกิด เฮ้ยนั่นนายเหรอแชงคูดหุย ใครวะน่ะโดนแชงคูดตีทีเดียวตายเลย โอ้โหดู skill ได้โคตรอลังการ กะว่าจะดูว่าในเซิร์ฟนี้มันมีกี่คนเพ้อไม่ได้เลย โดนแชงคูดปล่อย skill มาตายเลย ผมคิดว่าผมคงสู้แชงคูดไม่ได้เลยกลับมาฟาร์มต่อ แต่แม่งบอสตัวนี้มันโหดกว่าสโมกกี้เยอะมากเลยฟันทีเดียวแม่งผมเกือบตาย ตีอยู่โคตรนานเลือดของมันยังลดไม่ถึงครึ่งหลอดเลย แต่ยังดีมีคนมาช่วยผมแต่ผมตายก่อน แต่ยังได้ของมันมาด้วย ไหนดูซิว่าได้อะไร ทาชิเบต ไหนมาขอลอง skill ดาบใหม่หน่อยสิ เฮ้ย โคตรเท่ ฟาร์มอยู่สักพักก็รู้ว่าแชงคูดมันยังไม่ตายตอนนี้ผมเลเวล46แล้วว่าจะกลับไปล้างแค้นมัน ผมต้องเว้นระยะห่างกับมันมากๆนะเพราะผมโดนทีเดียวผมก็ตายแล้ว ผมต้องค่อยๆตอดมันทีละนิดทีละหน่อย แต่ครั้งนี้ผมพลาดอีกแล้วเดินเข้าไปใกล้มันนิดเดียวมันก็ปล่อย skill ใส่ผมผมก็ตายในที่สุดตัดใจจากการฆ่าแชงคูดก็ได้กลับมาฟาร์มจนเลเวล75ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนเกาะเกาะต่อไป ต้องไปเกาะไหนนะ อ่ะ โดนอะไรตายฟะ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย สังคมฆ่ากันเหรอไอ้งั่งฮะมันด่าใครฟะ แล้วกลับไปดูป้ายอีกรอบว่าเกาะถัดไปผมต้องไปเกาะไหน แต่ผมก็ตายผมเจอตัวแล้วว่าไอ้หมอนี่มันฆ่าผมก็เลยจะกลับไปสั่งสอนมันแต่ผมเวลน้อยกว่ามันเยอะโคตรมันก็ฆ่าผมในทีเดียว แต่มารอบนี้ผมย่องเบารีบขึ้นเรือแล้วก็ออกเรือเลย มันไม่เห็นผมหรอกเพราะมันกำลังพิมพ์ด่ากันอยู่ แต่เดี๋ยวนะ ผมต้องไปเกาะไหนเนี่ยตะกี้ดูแผนที่อยู่ก็ถูกฆ่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมก็ออกเดินเรือแบบสุ่มๆในที่สุดก็มาถึงเกาะอะไรก็ไม่รู้ว่าผมมาถูกหรือเปล่าฟะ ก่อนอื่นนะก็ต้องไป set spawn พอ set spawn เสร็จมันก็มีผู้หญิงขายของอยู่ตรงนี้นะเขาขายอะไรไม่รู้ราคา 50,000 มันถูกดีไม่ได้อ่านก็เลยซื้อมาเลย แต่พอเดินไปเช็ค quest แค่นั้นแหละ แม่งเอ้ยต้องเวล100นี่หว่าก่อนนี้ ก็ออกเรือมาแบบสุ่มๆก็มาโผล่ที่เกาะนี้แหละ แต่ไม่รู้มันจะถูกหรือเปล่านะ step แรกก็ต้อง set spawn เหมือนเดิมแล้วก็เดินไปเช็ค quest ไหน ภารกิจเลเวล50โอเค ผมมาถูกเกาะจนได้ จริงๆมันต้องมาตั้งแต่เลเวล50นะตอนนี้ผมเลเวล75แล้ว แล้วก็มี skill ใหม่มาโชว์มันเป็น skill ปล่อยเงาไปแล้วก็ไปตบตบนะพอเดินไปเรื่อยๆก็เจอ quest ตัวนี้นะเป็นภารกิจของเวล75ให้มาตีบอสตัวนี้เป็นบอสอะไรฟะหน้าตาโคตรเหมือนบากี้เลย ก็น่าจะใช่บากี้แหละ ก็ถือผมฆ่าได้ง่ายๆอ่ะ โคตรเก่ง ฟาร์มไปเรื่อยๆก็เจอ trick ดีๆอ่ะนะ ก็จดจำและนำไปใช้นะครับท่านผู้ชม step แรกก็ปล่อย skill 2ไปแล้วก็ warp ไปที่ภารกิจนู้นแล้วก็รับ quest แล้วก็ปล่อย skill ร่างโคลนออกไป แล้วก็วิ่งไปรอที่ภารกิจข้างบน แล้วก็กดรอไว้รอให้ quest ที่แล้วมันเสร็จก่อน พอ quest ที่แล้วเสร็จก็รับ quest แล้วก็ไปตีบอสบากี้แล้วก็ warp ไปเหมือนเดิมทำเรื่อยๆอย่างนี้ล่ะครับวนๆไปเวลจะขึ้นไวมาก ฟาร์มอยู่แป๊บเดียวครับตอนนี้ก็เลเวล126แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนเกาะ เกาะถัดไปผมว่าต้องเป็นเกาะที่เราหลงไปตะกี้แน่เลยเพราะมันภารกิจเริ่มต้นเลเวล100นี่แหละเกาะนี้แหละที่เราหลงมาตอนแรก ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไป set spawn ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปรับ quest แต่ผมจะมารับ quest ตรงนี้เพราะผมเลเวล120กว่าแล้วพอรับ quest เสร็จเราก็ต้องไปตีทหารเรือแต่ไอ้หมอนี่แม่งตีผมโคตรแรงเลย ผมก็เลยปล่อยเงาไปสู้แทนเราจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวแล้วผมก็ฆ่ามันได้ตีลูกน้องมันก็ต้องมาตีหัวหน้ามันด้วยแต่ดูเหมือนว่าไอ้หัวหน้าตัวนี้แม่งตีผมโคตรแรงเลยทุบผม2ทีผมตายแล้วอ่ะ แค้นนี้ต้องชำระผมเลย warp ขึ้นไปแล้วก็ปล่อยลูกน้องผมไปจัดการมันแต่ดูเหมือนว่าลูกน้องผมจะไม่ได้เรื่องอะนะมันไม่ยอมตีให้ตายแล้วแม่งก็ทำให้ผมเกือบตายแทน ไอ้บ้าเอ้ยเลือดเหลือ20กว่าเอง เห็นไอ้หมอนี่ฟาร์มอยู่สักพักแล้ว ให้มันรู้ซะบ้างว่าเกาะนี้ใครคุมผมเลยสั่งสอนมันไป ฟาร์มอยู่โคตรนานตอนนี้ก็เลเวล230กว่าแล้วก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนเกาะ แต่ดูเรือผมสิก็คนมันจนนะน่าก็ต้องซื้อเรือฟรีๆมาขับก่อนนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยเดินทางมาสักพักก็มาเกาะแรกเฉยเลย แม่เอ้ย หวังว่ารอบนี้จะไม่มาผิดเกาะนะ เดินเรือมาถึงเกาะก็ต้องไป set spawn ก่อน ว่าแต่ที่ set spawn มันอยู่ไหนอ้ออยู่ในบ้านนี่เอง มาแอบอะไรตรงนี้ฟะ set spawn เสร็จก็ต้องไปรับ quest แต่ quest นี้มันเวล180บวกเอง กูฟาร์มมาทำไมตั้งเยอะแยะจนเลเวล230ก็เลยมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เลเวล200ขึ้น เลยมาดูตัวสุดท้ายเลเวล230 โอ้โห มาปุ๊บก็ต้องตีบอสเลยเหรอเนี่ย ไม่ต้องผ่านลูกน้อง บอสตัวนี้เป็นฟาร์มโคตรง่าย ตีบอสไปแค่2ตัวเอง ดาบของมันก็ drop เอ้ย ดวงโคตรดีเลยผมเนี่ย ไหนดูซิ ว้าว หล่อเหลาเอาการอยู่นะ ฟาร์มอยู่สักพักตอนนี้ก็มีเงินอยู่1 ล้านกว่าเบลี่ ผมก็ศึกษามานิดนึงอะนะ ว่ามันทำให้คนกลายเป็นไซบอร์กได้ แล้วลุงแกก็ยืนอยู่หน้าผมแล้ว ลุงแกจะเปลี่ยนคนให้กลายเป็นไซบอร์กโคตรเท่เลย แต่ผมต้องเสียเงิน1 ล้านเบลี่เพื่อแลกกับสิ่งนั้น แต่มันไม่เป็นไร เพราะมันโคตรคุ้ม เหมือนเดิมครับผม ฟาร์มกันต่อยาวๆ ตอนนี้ผมก็เลเวล320 แล้วรู้สึกเบื่อเบื่อน่าเลยจะกลับไปที่เกาะแรกเพื่อไปสุ่มผล เพื่อจะได้ผลดีๆกับเขาบ้าง มาดูกันซิว่าผลแรกของวันนี้จะเป็นผลอะไร Common ผลนี้ก็ uncommon ทำไมไม่เป็นผล rare วะ แต่เป็นผลกำกำมันน่าแต่ตอนนี้แม่ยังไม่ได้ใช้หรอก ผลที่3คือ uncommon โอ้เกลืออีกแล้ว แลไม่ออกเลยฟะ ดู YouTube อยู่สักพักก็ได้รู้ว่ามันมีฮาคิเกาะขายอยู่ที่เกาะชาบอนดี้ ผมก็รีบออกเรือไปเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนขึ้นเรือมากับผมด้วยอะนะ กว่าจะถึงแม่งโคตรไกลเลยไอ้เกาะบ้านี่ YouTube บอกมาว่าฮาคิเกาะมันขายอยู่ในบ้านนะผมไม่รู้แม่งอยู่หลังไหน ผมเดินดูเกือบทุกหลังแล้วแม่งก็ไม่เจอ เดินดูอยู่โคตรนานผมก็หาไม่เจออยู่ดีว่ามาอยู่บ้านหลังไหนฟะ เดินมาอีกนิดผมก็เจอว่าเขาขายอยู่ตรงนี้ทำไมผมเดินผ่านตั้งหลายรอบแล้วไม่เจอฟะ เขาขายฮาคิเกาะในราคา500,000เหรียญแต่เงินผมไม่พอ เฮ้ยนั่นนายเหรอซาโบ ทำไมนายแต่งตัวอย่างงี้อ่ะ ซาโบเขาขายแป๊บในราคา250,000แป๊บหาอะไรปะ โคตรแพงเลย EP นี้ก็ขอตัดจบไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ขออะไรมากเหมือนเดิมครับ ขอแค่10ไลค์ ขอบคุณมากๆครับผมที่ดูจนจบ